ด้วยการปั้นตัวละครนะคะ อันนี้เราอาจจะไม่ได้เทพมากนะ แต่ว่าก็พอมีไอเดียอะไรนิดนึงเหมือนกัน เกมนี้มันเป็นเกมที่แบบแนวการเล่นอาจจะ ไม่ได้ตรงไปตรงมาซะทีเดียวนะคะ มันมีการพลิกได้ แล้วมันก็ ยากเหมือนกันที่ในการที่จะจัดทีมนะคะ เพราะตัวละครมันแบบเยอะแยะอะไรอย่างเงี้ย ก็มีหลายกลยุทธ์นะคะ อย่างเช่นอ่ะ มันจะมีคนที่แบบปั้นตัวละครตัวเดียวเลย ก่อนนะคะ ก็แบบ เลเวล100กว่าอะไรอย่างเงี้ย ส่วนตัวอื่นก็เลเวล1 1 1 1 1 1เลย ก็มีคนที่ปั้นแบบกลางๆเลเวล50 75หลายๆตัวก็มีนะคะ เราก็ประมาณ กลางๆเหมือนกันแบบผสมผสมอะอัพมั่ว จริงๆก็เสียดายมากเหมือนกันนะ เพราะว่าแบบเสียแอปเปิลไปเยอะมากนะคะ จริงๆเราอะอยากจะปั้นแค่สัก เราว่าสัก3ตัวก็โอเคแล้ว คือเกมนี้ถ้าเกิดว่าเราโจมตี เราทีมละ4ใช่ไหม4 4ถ้าศัตรูโจมตีเรามา ไม่ว่าจะแรงแค่ไหนอะมันก็ตายได้มากสุด4ตัวปึ๊บ อารมณ์นั้นอะเข้าใจไหม คือเหมือนกับว่า <laughs> คือเลเวล1หรือเลเวล25ไม่ค่อยต่างกันเท่าไหร่ คือเสียแอปเปิลอัพไปถึงเลเวล25แต่โดนดอกเดียวก็ตายเหมือนกัน ประมาณอย่างนั้นนะคะ แต่ว่าถ้าเรามีเลเวล100อย่างเงี้ย มันจะอยู่ทนอยู่นานมากกว่า เลเวล5เลเวล25กับเลเวล1ไม่ค่อยต่างกัน อารมณ์ประมาณนี้เหมือนทำอะไรไม่ค่อยได้อะแต่ว่า สิ่งที่เราจะจัดได้ก็คือ ตัวที่ตายแล้วเกิดประโยชน์ต่อตัวถัดไป อันนี้น่าสนใจ อย่างเช่น อย่างตัวนี้ ถ้าตายแล้วจะแบบว่า ศัตรูติดพิษ ตัวนี้ถ้าตายแล้วศัตรูติดพิษเหมือนกัน ตัวนี้ถ้าตายแล้วศัตรูหลับ อะไรแบบนี้นะคะ เราก็เลยเอาวางไว้หน้าตัวที่แบบตัวเด่นของเรา เพื่อแบบ ลด แบบผลกระทบอะลดไม่ให้มันแบบโดนอะไรรุนแรงมากนะ อย่างน้อยก็แบบ sleep ศัตรูไปได้ตัวหนึ่งอะไรแบบเนี้ย ตัวนี้ก็อันนี้ไม่มีอะไรพิเศษ ตัวนี้ S Attack Break น่าจะแบบลด Attack ของศัตรูนะคะอันนี้สตัน สลับหน่อยก็ได้ ไอตัวที่มาทีมแรกอะมักจะเละตุ้มเป๊ะเราว่านะ <laughs> มักจะเละอะก็เราเอาอะไรที่มันแบบเบาๆมาดีกว่า
はいはい。
เอาใครมาดีล่ะ
はあ、
อะไรประมาณนี้แหละ เราก็ค่อยๆสลับไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็ มันสำคัญ เพราะว่าเวลาที่เรา ออกรบเนี่ย ออกรบ บางทีก็การสลับเนี่ยทำให้เราแบบ ชนะได้เลยนะ เพราะว่าแบบ จังหวะในการ ตุยของฝั่งเรากับจังหวะที่ออก skill ของฝั่งศัตรูอะไรอย่างเงี้ย มัน ถ้ามันสอดคล้องกันอะไรอย่างเงี้ย มันพลิกเกมได้เลยนะคะ เช่นเราไป stun ศัตรูก่อนที่ศัตรูจะแบบโจมตีหมู่อะไรแบบเนี้ย มันก็เกิดขึ้นได้นะคะ บางทีการดูวิดีโอแล้ววิเคราะห์มันก็จะแบบอ๋อ เราควรจะสลับอันนี้ไปข้างหลังนะ หรือสลับตัวนี้ขึ้นมาตีก่อนนะ อะไรอย่างเงี้ย แต่ไอตัวเล็กๆย่อยๆ ตัวเลเวลน้อยๆอ่ะเขาเรียกว่าตัว buffer คืออารมณ์ว่าแบบ เอาให้มันไปโดนไอ้ skill หนักๆที่ศัตรูมันตีมา ช่วงแรก หรือช่วงไหนที่ศัตรูออกอะไรแรงๆมา ให้พวกตัวเล็กๆไปรับนะคะ ตัวเด่นของเราจะได้ไม่โดนหนัก ประมาณนี้ ลองสตาร์ทดูสิ
まあ
เมื่อกี้เราก็สลับไปเซตหนึ่งแล้วนะ
余裕でしょう。
ฮ่าฮ่ายังไม่ผ่าน ไม่เป็นไร ก็ต้องไปอัพตัวละครด้วยนะคะ ก็ไม่ได้ซีเรียส เพราะว่าเกมนี้มีอะไรให้เล่นเยอะมาก แล้วเราก็เล่นเนื้อเรื่องมาจนแบบจบ ไอ เขาเรียกอะไรอะ prologue บทนำแล้วซึ่งแบบ
俺もまだまだ鍛錬が足りないね。
บทนำบุ๋ยอะไรยาวมากแบบ10 กว่า episode นะคะ
もっと多くの任務に行かなければ。
เดี๋ยวมาเล่าให้ฟังอีกทีหนึ่ง ก็อันนี้เกี่ยวกับเรื่องจัด
復讐させるためにも。
ทีมเนาะ ก็ เอาไว้แค่นี้ก่อนละกันนะคะ มีอะไรสงสัยก็สอบถามมาได้นะคะ อันนี้อาจจะไม่ได้เล่นอะไรให้ดูเยอะเนาะ ฟังอย่างเดียว เข้าใจไหมนะ เข้าใจไม่เข้าใจคอมเมนต์บอกหน่อยนะ ขอบคุณค่ะ เจอกันคลิปหน้าจ้า